สวัสดีครับพบกับช่อง HiJACK Story นะครับวันนี้เราก็จะมาวิ่งที่งานวัดป่าประดู่มินิมาราธอนจังหวัดระยองครับ บรรยากาศงานจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันเลย ครับในตอนนี้เราก็จะเดินไปรับบิบ ที่สถานที่จัดงานของงานวิ่งนะครับ ตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างร้อนในวันรับบิบเดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นยังไงในเรื่องอุณหภูมิเดี๋ยวเราต้องมาคอยเช็คกันอีกทีหนึ่งละกันเดี๋ยวผมขอตัวไปรับบิบก่อนละกันครับ ครับภายในสถานที่รับบิบเราก็จะมีเป็นงานเอ็กโปนะครับก็จะมีพวกอุปกรณ์การวิ่งต่างๆเหล่านักวิ่งก็ได้เข้ามาเลือกชมกันมากมาย ภายในงานนะครับสำหรับช็อปเอ็กโปต่างๆเสื้อผ้านี่ราคาถูกค่อนข้างเยอะเลยครับน่าซื้อน่าใช้มากเลย ครับตอนนี้ผมกับพี่ชายก็ได้ไปรอต่อแถวรับบิบในระยะทาง 10 กิโลเมตรครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศในการรอรับบิบของพวกเรา หลังจากที่เราได้บิบมาแล้วครับเราก็จะทำการตรวจสอบ ว่าถูกต้องหรือเปล่า ก็ได้รับมาเป็นที่เรียบร้อยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็จะไปเตรียมตัว วิ่งพรุ่งนี้เลยแล้วกัน ไปกันเลย
ประดู่มินิมาราธอนค่ะ เราได้รับ พระราชทานนะคะในถ้วยพระราชทาน
สวัสดีครับ พบกับช่อง HiJACK Story เดี๋ยวเรามาเตรียมวิ่งกัน 10 โลที่งานชื่องาน วัดป่าประดู่ วัดป่าประดู่มินิมาราธอนครับอยู่จังหวัดระยอง เดี๋ยวขออนุญาตไปวอร์มร่างกายสักแป๊บก่อนแล้วกัน ไป ลุย เคยเห็นไหม ยิ่งรีบจับ ไป ครับ ต่อไปก็จะเป็นพิธีเปิดครับ ตอนนี้ก็จะมีท่านประธานมาทำการเปิดพิธีของเรา
ท่านผู้อำนวยการ
ก็ตอนนี้เราก็จะรอแถวที่จุดสตาร์ทเพื่อจะเตรียมตัวปล่อยตัวนักวิ่งในระยะทาง
หนึ่งในพิธีนะครับใช่ไหม
10 กิโลกันครับ
ในวันนี้
บางทีก็เขินกันเลยใส่ชุดเต็มมาถ่ายรูป
ขอเรียนเชิญนะคะท่านประธานในพิธีพร้อมแขก
ลาหวิทยาทัศน์รองประธานกรรมการมูลนิธิ
ได้ครับ <laughs> พร้อมที่จะลุย 10 โลอีกใน
โรงเรียนวัดป่า
ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมงนะ
ประดู่ครับ
ใช่
เรียนเชิญ
ฮะโอเค
คุณอภิวุฒิอัฐรุ่งโรจน์นะคะสมาชิกองค์การ
วันนี้ มาด้วยอาวุธอะไรครับผม
วันนี้
บริหารส่วนจังหวัดระยอง
เปลี่ยนแนวครับปกติใส่โปร 3วันนี้มาด้วย
เรียนเชิญนายธีรพงศ์สุนาคผู้อำนวย การโรงเรียน
Alpha Fly Next Percent 2 ครับ
ขอไปครับผู้อำนวยการ
เออ
เอ้ย
โรงพยาบาล
Alphafly
เอฟเอ้ย Next Percent 1
พระปกเกล้าจันทบุรี
Alphafly Next Percent
เรียนเชิญ
ใช่
หนึ่ง
คุณไพโรจน์และคุณ
ใช่ใช่หลง
โอเคโอเค
อรุณีตันติเวชวุฒิกุล
วันนี้
วันนี้จะ
ผู้บริหารหาดแสงจันทร์ซี
หมายเลขนำโชคคือ
1468 ครับ
ฟู้ด
โอเค คิดว่าน่าจะเข้าอันดับที่ประมาณ
และนอกจากนี้นะครับขอเรียนเชิญอดีตผู้อำนวยการโรงเรียนวัดป่าประดู่นะครับท่านผู้อำนวยการพงศางามละเมียด
โอ้วันนี้ก็งานนี้ขาแรงค่อนข้างเยอะก็ กลัวๆเหมือนกัน แต่ก็จะทำให้เต็มที่เดี๋ยวเราไปดูหลังวิ่งเสร็จดีกว่า
ท่านผู้อำนวยการ
โอเคครับ แข่งกับตัวเองนะฮะวันนี้
มานพนำสุวรรณ
จัดไปครับวันนี้ New PB
ท่านผู้อำนวยการสมพงษ์น้อยเศรษฐีครับ
เออ <laughs>
โรงเรียนวัดป่าประดู่ ขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดงานเดินวิ่งเพื่อการกุศล100 ปีโรงเรียนวัดป่าประดู่มินิมาราธอน
ใจนักวิ่งต้องร้อนนะคะบรรยากาศดีมากๆค่ะเอาเต็มที่แสดงความแข็งแรงนิดหนึ่งนะคะ
ชูมือนะครับชูมือ
ตอนนี้นะคะขอ
ปวดท้อง ปวดท้อง จบกัน โอ้โห หลังจากที่เข้าห้องน้ำไปเมื่อสักครู่นี้ครับ จากอันดับ overall ที่ 5 overall โดยประมาณ ตอนนี้ตกลงมาอันดับไหนเราก็ไม่รู้ ค่อนข้างเยอะ เนื่องจากเรามีอาการท้องเสียครับ แหมเป็นน่าเสียดายมากเลย อ่ะ ลุยกันลุยกัน ไป
นะคะสำหรับงานกิจกรรมการเดินวิ่งเพื่อการกุศลเนื่องในโอกาสครบรอบ100 ปีโรงเรียนวัดป่าประดู่
โอเคครับ ก็จบไปแล้วกับระยะทาง 10 กิโลเมตร <laughs> ผลประกอบการ ไม่เป็นไปดังหวังครับ เนื่องจากเจอสถานการณ์ท้องอาการท้องเสีย ก็เลยได้แวะเข้าข้างทาง
ตามที่เห็นในคลิปก่อนหน้านี้ใช่ไหม
เออ ใช่ ผมว่า เซ็งมากเลย เดี๋ยวเอาเวลาขึ้นตรงนี้ให้ดูแล้วกันว่ามันจะเป็นเท่าไหร่ตรงนี้แล้วกัน หลักๆครับท้องเลยเสียดายมากแมตช์นี้เดี๋ยวแมตช์หน้าเอาใหม่
สรุปก็คืออีลิทปวดขี้นะครับ
อันนี้ <laughs> โอเค นะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่เดี๋ยวดูบรรยากาศรอบๆ